สวัสดีค่ะพี่น้องชาวยูทูบ มาสำรวจที่ตักปลา อินเทอร์เน็ตบ่ดีพี่น้อง อินเทอร์เน็ตบ่ดีจ้ะ ไปถ่ายคลิปสดบ่ได้ มันตัด เอา คือมีแต่คนฟิน ปกติมีแต่คนไทยนะ ปีนี้คนฟินคือมาตักหลายแท้ ทางนี้ปลามันมานอนพัก เอ้ย เอ้ย ทางพี้เด็กน้อยมันตักได้ มันก็โยนลง โยนลง โตก็บ่ใหญ่ส่ำใดเด้ เฮ้ย คุยกับเด็กน้อยก่อน Hei, saiko sinä paljon kalaa? Niin. Onko paljon joku haluaa ostaa? Minun kaverille.
Mä tulin aika vasta, ei mulla ole vielä paljon kalaa.
Jaha. Joo, joo.
Ai kalaa.
Niin, niin.
Ei, kun myydäänkö?
Ota lisää.
Joo, ostaa. Haluatko ostaa?
Hän ostaa.
Me voidaan ostaa. Ei kun me voidaan siis myydä.
Niin, niin. Joo, paljonko
Meillä on aika paljon.
No, näytäpä. พุ้น ทางพุ้นก็ได้ แต่ว่าได้บ่ทันหลายเทื่อ
Sitä vettä pois.
Sitä vettä pois, panna tänne. Mene kaivin.
Ostatteko?
Osta. Mene kaivin. No niin.
Paljonko?
Osta. Montako ihmisiä?
Kolme. Kolme.
Kaivin lisää, sitten tietää.
Kuusi. Niin. 6 euroa.
Vähän lisää. Anna lisää vähän päin. Minä annan teille 2 euroa. Kaksi, kaksi, kaksi. Pä.
Okei.
โอเค
ซื้อให้เด็กน้อยได้เงินที่ต้นชาตินะ Pä kaivin lisää.
บ่มี
Minä ostan lisää. Minun auto raha on siellä. Ja minä menen kävele hakemaan auto tänne. Hä? Oo, มีตังค์อยู่ เอามา
ปลาหมอ ให้เขาตักอีกก่อน ให้เขาตักอีก
Poika, mene lisää hakemaan.
แย่งกัน
แย่ง 10 euroa ostaa, niin pää kaivin lisää jonkun verran, ne saa rahaa. เร็วๆ
พุ้น ทางพุ้นนำ ทางพุ้นนำ เด็กน้อยสองคนทางพุ้นนำ
มันรู้จัก มันรู้จัก
<laughs> คนไทยบ่มีมาตักแล้วคนไทยได้มาซื้อคนฟินละบาดนี้ <laughs> เจ้าย่างไปเบิ่งทางพุ่นดู
ปลาก็ไหลวะ
มา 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 เร็วเร็ว 10 euroa, 10
<laughs> เอ้า
เก่งจริงเลย
เออ ตาข่ายอันนี้มันเป็นเหมือนแหไง ติดปลาดี
ทอดแซ่บได้ละมะลิ
แซ่บคุณพี่ เออ ไปแม่บกอบ้านข่อยก็มี
ทำให้ยายกินนะแม่
เออ
แม่ยายที่เรียกไก่มันนี่
ก็ไปตั๊ว เจ้าว่าไปจักเทื่อเนาะ ไม่ยอมไปหาสักที อย่าฟ้าวจกเงินให้มันตักอีก ให้มันตักเพิ่มอีก
เดี๋ยวก็ให้
น้าก็ไม่มีว่ะ ไม่ได้พกตังค์เนาะ เพราะว่าเราใช้แต่บัตร
ซื้อขนมแล้ว
แม่มีอยู่ในรถ เมื่อกี้แกพูดอยู่
แม่มีอยู่ในรถ
โอ้ เออ ให้มันตักอีกก่อน ยังว่า ไปเบิ่งเด็กน้อยฝั่งพุ่นก่อน เอ้า แบตก็จะเบิด มาตัก มาพ้อเด็กน้อย อันเอื้อยลาวสงสารเด็กน้อยหมู่นี้ บ่อยาก เว้าง่ายๆ ซะว่าบ่อยากให้มันตักปลาขึ้นมาแล้วเอามาถิ่ม เอามาเล่นจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยขอซื้อลาว Näytäpä, onko paljon teille? มาหาทางพี้ Missä kala? Laita, heitä pois, niinkö?
Mulla ei ole yksi iso ahven.
Jaha. Jaa, mä luulin, sä sai paljon.
Kyllä mä jotain pikkusia saan.
Joo. Ei. Siellä on myy 6 euroa nyt saa rahaa. <laughs> Ota lisää, kun tulee. Joo. บอกฉันปล่อยไปหมดแล้วนะวะ ได้ตัวหนึ่งแง่ปล่อยไปแล้วนะ ว่าแม่นมันได้ ขึ้นได้บ่น้อมึงนี่ ไปทางพุ่น แบตหมด ไปเบิ่งทางพุ่นต่อ ม่วน <laughs> พี่น้อง เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเขามาดักถ่าก่อนแล้ว <laughs> คนไทยเขามาจอบซื้อเอาบาดนี้
ซื้อให้เด็กน้อยซื้อ ซื้อทุกปี
เออ
เด็กน้อยได้เงินค่าขนม
ฝั่งพุ่นมันปล่อยแล้ว โอ้ย ห่ามึงสั่งบ่อยากได้เงินเนาะ มาข้าวเดียวเนาะเฮาได้ปลาไปทอดกิน
โอ้ยได้เป็นทางเลย
แมนแบ่งเอาแม่
เออเอาเจ้าว่าไปบ้านข่อยบ่
แบ่งเอา โอ้ยอันหลานอยู่น้ำอันนั้นมันบ่ไป
โอ้ย
แบ่งเอาไปกิน
ว่าสิไปกินส้มตำบ่แม่นหรือ เว้าอยู่ว่าหั่น
อยากอยู่มือหลังค่อยสิไปแยกไปอยู่นั่นมันบ่ไปกันสิ
โอ้
ได้ไปหับหลาน
เออเออแล้วแต่
บ่ไปบ่ไป อยากอยู่ละตำบักหุ่งอ่ะ
ตามส ตามสะดวก
ได้จะไปกินนี้ ไปก็ได้ถ้าแม่อยาก
โอ้
ก็ไปส่งแก้ม
ไป
ห้องหลาน
ก่อนก็ได้นี่
บ่แล้วไปลูกไปกินน้ำแล้วเนาะ
เออถ้าไปกินก็ไปด้วยกันก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่าจะไปแตกแบงค์10ที่ไหนเด็ก
เอาเงินอยู่ในรถให้แก้มขับรถโค้งมานี่มารับแม่
6 บาทนะมีอยู่
ในรถนี้
ขี้เกียจไป
ก็6 บาทก็แจกมันเลยคนละสอง
แจก
ถ้าเพราะยังไงดูดูแล้วมันก็ไม่ได้อีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราบ่เอาคู่ตีเจ้าคู่ให้เรากันเด้
อันนี้มาใหม่อันนี้มาแตะใส่
โอ้โถโถอันนี้มารุ่นใดเนาะบ้านน่ะบ้านเฮาได้เนี่ยล่ะ
ปาติโถ
เนาะ บ้านเฮาได้นี่ด่างแบบนี้
ก็เห็นเด็กน้อยได้ไง
คนไทยบ่ได้กินดอกบาทนี่ <laughs> คนฟินมันมาเอาเบิดแล้ว
ไอ้ยายสิพาเป็ด
ไปเบิ่งผู้บ่าวตักปลาพุ่นเนาะพี่น้องเบิ่งผู้บ่าวตักปลา
เอาป่า พี่กายในแม่เฮ็ดของนางมารีหัก ซื้อให้เด็กน้อยซื้อให้เราได้เงินเลย
นะ
เอาอักยาลานะแม่อักยาลา
ยายตัวจะตู้
เบิ่งผู้บ่าวตักปลา
โอ้ยซาตัวนี่อีโซ อีโซ เอาเป็นคนฟินได้เนี่ย
แม่นเป็นหยังสิบ่แม่น
เนี่ย
เออ
เอามาคือคนนั้นเวลามันเกิด
<laughs> กลางลำคลองเลย
อีโซตัว
พ่อใหญ่อันนี้ก็ได้ติไปเบิ่งก่อน ตักไปให้เมียเจ้าบ่พ่อใหญ่ Saiko sinä paljon? Saako mä katsoa?
โอ้โห
Jaha. ขอฉันดูหน่อย ให้ฉันดูได้ไหม เขาได้สามตัวใหญ่ๆพะนะวะปลาหมอแหมพี่น้องหมอบ้านเขาอะ เบิ่งเห็นบ่จ้ะ อือ On iso. <laughs> Kuka sisällä tämä Matti? Aha. Tämä hyvä. ไปก่อนพี่น้อง อัน เซฟแบตไว้ นะคะอ้วนโทรมาบ่ติดแบตมันเบิด เหลือมันเตือนแล้วว่าหันนี่โอเคค่ะ เดี๋ยวอันย่ำปลาขึ้นหลายๆข่อยสิมาใหม่เด้อ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งใหม่ อันเข้าไปติดตามทาง เฟซบุ๊กได้เห็นรูปเห็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ได้มีแต่ภาพมีแต่เสียงจังสี่นะบ่ได้มีรูป ภาพนิ่งให้เบิ่งอะบางที่อินเทอร์เน็ตดีๆก็มาถ่ายสดคุยกันเนาะพี่น้องโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย